อมาตย์เห็นด้วยกับเหตุผลของมโหสถจึงตอบว่า ท่านบัณฑิต ท่านพูดถูก ขึ้นชื่อว่าไฟน่ะ ย่อมจะแผดเผาทุกสิ่ง ไม่เลือกว่าอะไรทั้งนั้น แต่เขาก็ยังไม่สิ้นสงสัย จึงถามมโหสถบัณฑิตสืบไปว่า แต่การที่ท่านหนีมาโดยไม่บอกกล่าวเช่นนี้น่ะ ท่านไม่กลัวหรือว่าพระเจ้าวิเทหราช จะทรงเข้าพระทัยผิดว่า บัดนี้มโหสถคงกำลังเตรียมซ่องสุมกำลังพล เพื่อกลับเข้ายึดเมือง มโหสถถูกรุกถามเช่นนั้นก็ยิ้มอย่างอารมณ์ดี ก่อนที่จะตอบว่า ท่านอมาตย์ ท่านก็ทราบดีว่า ในมิถิลานครนั้น ไม่มีที่ใดเลยที่ว่างเปล่าจากคนสอดแนมของพระราชา การซ่องสุมกำลังพลในสถานที่เช่นนี้นะ จะทำได้อย่างไร เหตุที่ข้าพเจ้ายอมตนมาทำงานรับจ้างช่างปั้นหม้ออยู่ โดยมิได้เปิดเผยฐานะของตนเช่นนี้นะ ย่อมเป็นเครื่องยืนยันว่า ข้าพเจ้านะ มิได้คิดกำเริบเสิบสารต้องการจะเป็นใหญ่ หรือมักใหญ่ไฟสูงตามที่อาจารย์เหล่านั้นกล่าวหานะ อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้ามีความมั่นใจว่า ไม่ช้า พระองค์ก็จะประจักษ์แจ้งถึงความจริงข้อนี้ เพราะวันหนึ่งเมื่อพระราชาทรงทราบข่าวว่า ข้าพเจ้ามาเลี้ยงชีพด้วยการปั้นหม้อ ความระแวงที่เคยมีก็จะหมดสิ้นไปจากพระหฤทัย ท่านบัณฑิตหมายความว่าท่านมิได้หนี แต่กำลังรอโอกาสพิสูจน์ตนเองอย่างนั้นน่ะสิ อำมาตย์เริ่มเข้าใจความประสงค์ของมโหสถ ถูกต้องแล้วท่านอำมาตย์ ข้าพเจ้าน่ะเชื่อว่าอย่างไรซะ พระราชาก็ต้องทรงเห็นคุณของปัญญาเสมอ เพราะเว้นอานุภาพของปัญญาเสียแล้ว ที่พึ่งอื่นในยามยากน่ะหามีไม่ และบัดนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ข้าพเจ้าคาดไว้ไม่มีผิด อำมาตย์ได้ฟังเหตุผลของมโหสถแล้ว ก็ปราศจากข้อสงสัยใดๆอีก ครั้นแล้วจึงแจ้งให้มโหสถทราบว่า ท่านบัณฑิต พระราชาน่ะทรงมีพระดำรัสว่า หากพบท่านในที่ใดเนี่ย ก็ให้มอบทรัพย์พันกหาปณะ และผ้าคู่หนึ่งให้ท่านในที่นั้น ว่าแล้วอำมาตย์ ก็ได้มอบทรัพย์ที่นำติดตัวมาทั้งหมด ให้แก่มโหสถ พร้อมด้วยผ้าใหม่คู่หนึ่ง มโหสถรับเอาทรัพย์พันหนึ่ง ที่พระราชทานมาแต่โดยดี แต่แทนที่จะเก็บเอาไว้ใช้สอย กลับนำไปมอบให้แก่นายช่างหม้อ ครั้นแล้ว จึงได้เข้าไปอำลานายช่างหม้อ พร้อมกับกล่าวขอบคุณ ที่ให้ที่พึ่งพิงในยามยาก เหตุการณ์ในครั้งนี้น่ะชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่เป็นบัณฑิตนั้น แม้จะตกยาก ก็ย่อมไม่ทิ้งธรรม เพราะทราบดีว่า ธรรมะ ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ไม่ให้ตกไปสู่อบาย ส่วนมโหสถบัณฑิต เมื่อกลับสู่พระนครแล้ว จะแก้ปัญหาของเทวดาอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป